เมื่อเราได้ฉากมาแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะนำฉากเนี้ยมาใช้กับโปรแกรม Krita Import Animation Frame นะคะ Add Image ที่เราใส่เอาไว้นะ มาแล้วนะคะ จากนั้นก็โอเค มาแล้วรูปเนี่ยเราก็ต้องการที่จะเอาไปไว้ตรง background นะคะ สร้าง keyframe เพิ่มนะคะ ก็คือ blank frame นั่นเองเนาะ เราต้องการให้ background เนี่ยมาถึงเฟรมที่เท่าไหร่เนี่ย ให้ภาพถัดไปเนี่ย create blank frame นะคะ ให้เลือกตรงนี้ก็ได้ หรือคลิกขวาแล้วก็เลือกนะคะ ถ้าเรากดเข้าไปก็มันก็จะไม่มีอะไร ก็จะจบแค่เฟรมนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยในซีนแรกเนี่ย ภาพแรกเนี่ยค่ะ เราก็ ทำการขยาย ให้ ฉากของเราเนี่ยมันเต็มจอนะคะ เท่านี้เราก็จะได้ฉากเรียบร้อย จากนั้นก็ล็อกกุญแจเอาไว้ ในเฟรมต่อๆไปเนี่ย มันก็ยังปรากฏภาพอยู่จนกว่าจะถึง เฟรมที่ 54 นะคะ 56 ด้วยซ้ำนะคะ ตรงนี้ นี่ดูตรงนี้นะคะ เฟรมที่ 57 ก็คือจบแล้วเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ คราวนี้เราก็มานั่งคิดนะคะว่า ซีนต่อไป layer ต่อไปเราจะทำแอนิเมชัน เราก็ออกแบบแอนิเมชันเนี่ยให้ เล่นกับฉากนี้นั่นเองเนาะ เราทำการล็อก layer background ไว้แล้วนะคะ เราก็จะ new layer ใหม่นะคะ หรือว่าถ้ามี layer คาอยู่แล้วเนี่ย ก็วาด layer ใหม่ได้เลยนะคะ หรือ new ใหม่ตรงนี้ มันก็จะมี layer เพิ่มขึ้นมานะคะ เราจะใช้ layer ในการทำการ์ตูนเนี่ย เราจะวาดเป็นไกด์ก่อน layer แรก นะคะ ก็คือ layer บนสุด เราพิมพ์ไปก่อนเนาะ ไกด์นะคะ layer guide layer guide คือเราต้องการจะ เอาอะไรมาใส่ในงานเพื่อให้เกิด เป็นเรื่องราวขึ้นมานะคะ อย่างเช่น กบกระโดด ง่ายๆเลยนะคะ เลือกพู่กันแล้วก็เลือกสีนะคะ แล้วก็ mark จุดที่เจ้ากบจะกระโดด อย่างเช่นอย่างนี้ฟึบ เจ้ากบจะกระโดดจากตรงนี้มาตรงนี้นะ แล้วก็ใช้เรื่องหลักกฎ 12 ข้อของแอนิเมชันนะคะ มาช่วย เราอาจจะวาดเจ้ากบตัวใหญ่มากนะคะ mark จุดเอาไว้ก่อน แล้วก็วาด pose to pose นะคะ ว่าเจ้ากบเนี่ยจะต้องกระโดดยังไง แล้วก็ตกลงไปในน้ำยังไงนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือภาพที่เป็นไกด์แล้วก็น้ำกระเซ็นยังไงนะคะ แล้วก็เขียนเป็นไกด์ไว้ บอใบไม้กับลอลิงคือเพิ่มและลดขนาดบลัดนะคะ กบอาจจะตัวใหญ่ไปเนาะ เราปรับนิดนึงนะคะ ใช้หลักการของ Squash and Stretch มาช่วยนะคะ แล้วก็มีน้ำกระเพื่อมนะคะ ใช้หลักการของ Straight Ahead นะคะ อันนี้ก็เป็น pose to pose ด้วยนะคะ วาดเป็น pose หลักๆไว้ก่อน แล้วก่อนที่กบจะกระโดดเนี่ย กบก็ต้องทำท่าเตรียมนะคะ ก็คือ exaggeration นะคะ ก็ทำท่าเตรียมคือย่อตัวแล้วก็กระโดดจุ๋มลงไปในน้ำนะคะ ซึ่งกบของเราเนี่ยจะเป็นตัวยังไงก็ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับการออกแบบของเราแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ลดค่า opacity ลงนะคะ เลือกที่ layer แล้วก็ไปที่คำว่า opacity แล้วก็ลดขนาด opacity ลงให้มองเห็นลางๆนะคะ จากนั้นเราก็ล็อกกุญแจเอาไว้ layer ต่อมาเนี่ยเราจะวาดเส้นนะคะ คราวนี้เริ่มวาดเส้นแล้ว พอเริ่มวาดเส้นเนี่ยให้เรา double click แล้วก็ตั้งชื่อนะคะ ก็เป็น line อันนี้คือไฟล์เส้น จากนั้นให้ new layer มาอีก2 layer นะคะ ก็คือมีแสงและเงานะคะ shadow ตัวนี้จะเป็นไฟล์แสงและเงาเนาะ แล้วก็บวกมาอีก1 layer เอามาไว้ใต้ shadow นะคะ อันนี้จะเป็นการลงสีนะคะ ก็ color นะคะ มี3ไฟล์นะที่ตัวนี้คือตัวที่จะใช้ในการวาดตัวละครนะคะ ไปที่ ขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็ไปที่ layer เส้น ไปที่ layer เส้น จากนั้นก็ ซูมขึ้นมานะคะ กด Ctrl บวก เป็นการซูม เราได้ background อันสวยงามแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ จิ้มสี background มาช่วยในการสร้างตัวละครได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟล์ดินสอ เราก็เลือกดินสอของเราได้ว่าเราอยากได้ สไตล์อะไร สไตล์แบบไหนนะคะ ซึ่งเราต้องการแบบคมๆ เราก็จะเลือก ในส่วนที่มันคม ภาพมันก็จะคมชัดนะคะ ประมาณนี้ ก็คือมีความเข้มตามแรงกดนะคะ ตัวเส้นก็ ตัวกบออกสีแบบไหนนะคะ สมมุติว่ากบสีเหลือง เราก็จะใช้เส้นสีเข้มขึ้นนะคะ เราก็จะเริ่มวาด กบแบบ พื้นฐานก่อน วาดลำตัวนะคะ เราก็จะกด create blank frame ก่อน แล้วก็วาดนะ จากนั้นเนี่ยให้เลื่อนไปนะคะ จำนวนเฟรม การตั้งค่า frame per sec นะคะ กี่เฟรมต่อวินาที เราต้องมาเช็คด้วยนะคะว่า 24 เฟรมต่อ 1 วินาทีใช่ไหม เขียนไปได้เลยนะคะ แล้วก็ เปิด Onion Skin นะคะ ตรงนี้ที่เป็นรูปไฟ รูปหลอดไฟนะคะ ถ้าเป็น ย่อตัวใช้เวลาประมาณกี่วินาที หรือใช้เวลาประมาณกี่เฟรมนะคะ ฉากย่อตัวเนี่ยเราอาจจะ ไปที่ 4 เฟรมก่อนก็ได้ แล้วก็ create blank frame ถ้าเกิดว่า มัน กวนสายตาเกินไปนะคะ ก็ ปรับ opacity ลง จากนั้นก็ ลำตัวของกบ ย่อตัว อันนี้คือลำตัวมันนะคะ ทำท่าย่อตัวใช้เวลานานแค่ไหนก่อนที่จะกระโดดขึ้นนะคะ ก็ create blank frame นะคะ แล้วก็ทำท่ากระโดด ใช้มวลที่มันวาดง่ายๆก่อน กด Space Bar เมาส์กลาง เอ้ย กด Space Bar นะคะ แล้วก็เลื่อน คลิกซ้ายเลื่อน มันจะเป็นการเลื่อนภาพ จังหวะที่เขาลงน้ำก็ create blank frame นะคะ แล้วก็ กดชิปแล้วลากครอบเฉพาะส่วนที่เราต้องการ แล้วก็กด play ค่ะ จังหวะกบย่อตัวกระโดด ย่อตัวกระโดด มีช่วงไหนที่ช้าหรือเร็วไปเนี่ย เราก็เลื่อนเอานะคะ Create blank frame ทุกครั้งนะคะ อย่าลืม แล้วก็ทุกครั้งที่เราทำเส้นน้ำเนี่ย ไปถึงไหนเนี่ย เราก็ต้องตามเก็บทุกอันนะคะเราก็ลองกดชิปแล้วก็ลากนะคะ เห็นไหมคะ ก็เราจะได้ลายเส้นคร่าวๆแล้ว กบมีการย่อตัวแล้วก็กระโดด พอเราได้เส้นไกด์อย่างนี้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะปิดลูกตาตรงตัวเส้นไกด์ของเรา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นลายเส้นที่เราจะเริ่มวาดให้ละเอียดขึ้นนะคะ